เอโย RapRhymeFlow รอบที่สองละ เจอคิวโจ คู่แรกแล้วเหรอวะ
Chan on the beat.
เดี๋ยวคิวโจมันก็อายหรอก ที่แม่งต้องมาแพ้ก่อนคนอื่นเขาอะ Yeah อ่ะอ่ะ เอโยเดี๋ยวคนก็หาว่ากูไม่ดีแต่เอาฮาขนาดกูร้องใน track ที่แล้วมันเกือบทั้ง track ยังเข้ามา แต่ว่าคิวโจมาโชว์ skill พี่วิวว่ายังไม่เข้าท่ามึงควรไปแก้ที่ rhyme ที่ flow และที่สำคัญคือเบ้าหน้าไอ้หน้าหี skill ที่ act ของมึงระยำโคตรดูแค่ที่ปล่อยมาแต่ละบาร์ทุกคนเขารู้ว่ามันโง่ทำไมยังทำโก้คิวโจอย่าเพิ่งมาว่าพี่กันโชมึงเป็นยังไงพระย่อมรู้ไม่เย็ดขอให้พระทำโทษเชี่ยแล้วมึงจะด่าอะไรกับเรื่องของกูดีจะเป็นเรื่องที่กูรับมานานและยังไม่ดังสักทีหรือว่าจะด่าพ่อด่าแม่เอาตามสไตล์ของมึงดีแล้วก็รับเปรียบเทียบกูโง่ไม่ต่างจากพวก wannabe แบบนั้นปะกูว่ามึงควรไปฝึกตั้งแต่หายใจจะได้ไม่รัวฟังไม่รู้เรื่องเอาแรปเพื่อควายไปขายใครเหี้ยเห็นพวกอากาศในรายการแล้วก็ไม่สบายใจกูท่องบทสวดชินบัญชรสัมภเวสีจงหายไปจากรายการจะได้ไม่มีเสนียดติดจะให้คะแนนความกากไอ้แม่เย็ดมึงเต็มสิบอ่อและมึงยื่นหน้ามาให้ชัดๆจะได้ไม่เหยียบผิดขนาดกูไม่ได้จริงจังมึงก็ไม่มีทางที่จะเทียบติดไอ้เรื่องเข้ารอบเพราะสลัดสิทธิ์กูจะไม่ด่ามันธรรมดาเกินไม่ต้องไปด่าให้ผิดนะคิวโจนี่มันเสียเวลาเพลงไม่ต้องจะกลัวมึงก็แพ้ไม่ต้องหวังจะหาเงินและที่กูด่ามันอย่าเพิ่งร้องไห้เพราะไม่มีใครสั่งไอ้สัตว์มึงมาเองในรายการกูเอาสไตล์กูมาฉายกูไม่เข้าใจนะว่าทำไมมึงเอาขี้หน้ามึงมาขายโทรหาคุณหมอโรคจิตเวชถามว่าเมื่อไหร่มันจะหายคุณหมอบอกให้ทำใจดีๆในเวลานี้คงจะสายนะไอ้สว่างมึงควรเอาแรปไปพัฒนาทวัดราคากันแต่ละบาร์มึงไม่มีค่าตั้งแต่เอกยันสัตวาหมดพวกแรปหวังจะเท่และจะได้มีภรรยามา battle กับมึงมันเสียเวลากูดูหมอปลาพระรัตนาอ่ะกูก็ไม่สนเพราะกูแม่งจบกันในเพลงไม่ต้องเอาจริงพวกตัวตลกแม่งก็สยบกันไปเองกูแรปกูร้องกูก็ยังผ่านมึงลองไปคิดกันเอาเองไม่มีคนอวยแต่ที่กูเข้าเพราะคุณภาพของในเพลงอ่ะและนั่นคือสิ่งที่มึงยังขาดหายจงรับประสบการณ์ที่ได้จากการแพ้พ่ายเหี้ยจะกูยังไงก็แพ้นั้นเป็นเรื่องเข้าใจง่ายเอาไว้เขาเจอกันใหม่แต่ในรอบนี้ say goodbye motherfucker ไม่ต้องแรปจนจบ beat หรอก แค่นี้มึงก็รู้แล้วนะ ว่าใครอะ ยับ
เย้ เจอกับ VY รอบสิบหก คงจะไม่ดักกูเรื่องรอบที่แล้วหรอมั้ง มั้งเอีย
Chan on the beat.
และมึงโดนกูด่ามึงไม่ต้องนิ่งเหวอเย็ดแม่ข้ออ้างมันแฉแล้วฟังก็ยิ่งเออควยบทเองคมคมพ่อมึงเป็นมีดเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอสัตว์คุณไม่ก็หูระวังจะถูกเปิดตามึงควรไปตายหาไม่น่าประสูติเกิดมามึงโดนปิดปากผมเอาถุงดำมามัดมึงจับเป็นจ่าหรือบังคับบัญชาแต่กูขุนพันธลักษ์ควรไม่มีใครว่าไซดูกระซัดกันหลดในกระป๋องบินหลบข้างฉันกูก็ปากมันก็แก้มาตลาดนัดได้เช่นนี้แม่งดิ่งแล้วโดนยิงตกท่าน้ำอันใดที่มึงงอกมันก็ตัดเขาซิแล้วบทบรรพ่อที่มันเขียนอย่างนั้นเดี๋ยวกูก็ จับเผาทิ้งกูฆ่ามึงแบบเสือใบมึงโกงอายุในไทยแล้วทั้งที่หน้ามึงแก่เหมือนยาเฮียแล้วหน้าด้านๆเดี๋ยวกูก็ต่อยชนแหลกวีวายผมยาวลุงดังก็นึกว่าหมอยคนแก่แล้วรำโฟแต่มาพบตีตายมึงควรไปเกิดในช่องขี้ไอสัตว์นรก วี วาย ตอนจบแล้วให้กูมาฆ่าตอนใดไปขายยาบ้าออนไลน์จนจบไอ วี วาย กลายเป็นพม่านอนตายควยมึงจะผลิตกำพืชใดไม่ต้องมาพูดถึงวันอดีตเดี๋ยวโดนชันบิดกระทืบตายมันยาอ่อนเพราะนายเป็นน้องชาวเดอร์พ่อมึงเป็นไวเป้งอยู่อนาล็อกแต่พ่อกู Godfather วี วาย นายแค่มาประชันมันจะมาว่าพ่อมึงตายคาราชบัลลังก์ฟันกระจังหน้าต้องอะไรควายผ้ามาอะไรกันคิวที่มึงไปดูก็ต่อยมีหมัดคอยทุ่มตรงกลางบอกเขาหน้าร่างไปภาพมึงก็ซอยจู้โปงลางมึงกลับไปฝันว่าตัวเพลงควยบอกเขาหน้าหีไม่ดูหนังหน้าตัวเองจะแถอะไรให้พูดมาสิฉันจะฟังแล้วหมัดเพียวๆนกกูกระบี่ฟ้าประทานแล้วว่าไงไอ้เหี้ยเบียวไอ้ลูกกะหรี่รัชดาอย่าโจมตีอย่าคิดขว้างกระสุนวันวันไม่ทำเหี้ยอะไรอันโดจินดับพิฆาตอสูรมึงจับสำแดงคาถาได้แล้วและไปเล่นของวีวายต้องเอาไปแปลภาษาไทยควยมึงนั้นเน่าถูกเข้าซองแล้วบอกไปเขามีคนตื่นในความจริงมันนั่งชักว่าวอยู่หน้าคอมไอ้เหี้ยควยอะโปรมันจะไหลแค่ไหนเดี๋ยวมึงตกล่วงบันไดวีวาไม่มีบางถูกโทษทันใจวีวายกูทำมึงตกตะลึงจะเก่งแค่ไหนมันก็เรื่องของมึงมึงโดนกูตบจนมึนก็พูดจริงๆก็ไม่ได้กลัวให้มาประจันหน้าทับในรอบที่หกมึงโดนกูฆ่าเดี๋ยวให้อลันฆ่าซ้ำแค่ลงแชลบอลลุ่มห้ามึงคิดมึงดังมากมั้งกูห่างมึงเป็นสิบหลาอยากจะไล่ตีทันเสเข็ดบอกมันไม่มีเน็ตฟลิกเอาจริงบ้านมันไม่มีตังค์เว้ยเจอตัวประกอบที่อ่านทำหน้าพะวงใจรอบที่แล้วกูก็มาคนเดียวรอบนี้เอามาทั้งราชวงศ์ไทยมึงเป็นแค่ตัวกีกี้ไม่ได้ดีแบบไรเดอร์ยัดแม่มึงเป็นแค่คอร์ดซีแต่กูบีแฟตไมเนอร์เย่หน้าที่มึงจับดูกูซัดจนเซหน้ามึงกว่ากูจะอ้วกมึงไปเกตตรงนั้นแล้วจุดที่มึงใส่คนรำคาญไปวีวายไปยืนเท้าเสาบนสะพานควายสกิลขี้หีอย่าใช้มันมาด่าโป้งเจอกูกูส่งไปที่อะไรบรรยากาศโลกระดับใหญ่ๆโง่ๆของมึงมึงเสือกเอาฝนเท่าเคี้ยวแล้วแม่มึงบอกกระเจียวเพราะมึงไม่กินแปลกๆใครกลับเป็นหล่นเต้าเจี้ยวไม่ต้องมาอวยวีวายมีควยให้ได้เบี้ยงัดไปวีวายคำเหี้ยของมึงมันไม่ได้เรียกพันลายไม่ต้องใส่ฉันเกินโอเคกูยอมรับว่ากูก็แพ้แต่มึงเสือกแพ้ยับเยินไอ้ควายมึงไม่ใช่แชมป์ซัดตูดเด็กระวังโดนเหล็กงัดตูดหน้ากูเป็นแรงวัดสเกตเพราะเป็นเด็กวีวายที่มัน เป็นเป็ดวัดสุทัศน์ ส้นตีน
V Y V Y โดนฉันตบ V Y V Y ควาย V Y เฮีย V Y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  ควาย V Y V Y V Y
ไอสัตว์เดี๋ยวโดนกูฟาดตีปากรอบนี้ไม่มีฉากมีการไอสัตว์เย็ดแม่มึงเรียนทำแอนิเมชันให้ที่เด็กป หกไม่ก็ยังวาดดีกว่าคุยกูไม่สนว่าใครจะอวยเพราะไม่มีความจริงมาตีตาว่าฉันสุดและไอเชี่ยนี่ตอแหลเมื่อไหร่กูจะเอาคาลิมปายัดตูดเชี่ยถ้ามึงบอกกูเป็นเด็กเชี่ยเด็กเป็ดเด็กนรกเมื่อไหร่นะ วี วาย มึงก็เป็นเด็กขัดความอบอุ่นในสัตว์ ฉันจะไม่พูดชื่อจริงเขาเพราะชื่อจริงเขาเสนียดปากฉัน
ไม่ต้องเอากูไปเทียบมึงนะไอ้สัตว์ มันทุเรศไอ้เหี้ย